สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ
ครับ
อ้าวแซมดินมันจะหมดแล้วบ่ ทำไมไอ้ฟิล์มตัวนี้ขึ้นมาเยอะแท้
หน้าดิน
บ่ แล้วไอ้ดินดานจะหมดยัง มอด เอ้ย มอด น้ำมันอยู่หลังรถเด้อ ดูเขาเอาหน้าดินมาเก็บไว้ครับ ฮะ เอาไหมสัก 100 รถ
โอ้ ใครเรียกเขาก็เห็นเขาอยากได้อยู่ ใส่ดินเยอะขนาดนี้
โอเค <laughs> ใส่ดินเยอะขนาดนี้ ทีหลังให้ลูกพี่อะโอนวันละ 1,000 เลยเด้อ วันละ 1,000 น้ำมันอะ
เติมเองใช่ไหม
เติมเอง บอกลูกพี่เลย ลูกพี่เขารู้ พองานจบปุ๊บเราก็จ่ายตังค์เลยครับ เคลียร์น้ำมันเอาเอง ถอยไป เราจะเอาแบบแฟร์ๆไปเลย <laughs> เพราะเราวิ่งอย่างนี้ตลอด ไม่มีการสเปรย์น้ำมันให้ครับ ใครที่มาวิ่งกับเรานะ ก็คือ เติมน้ำมันมา เติมน้ำมันวิ่งเอง จบงานจ่าย ไม่กี่วันหรอก จบงานก็ประมาณ 2 วัน แต่ละงานแต่ละงาน เพราะว่าเราวิ่งไม่มีเงินเซ็นครับ เราวิ่งเงินสดตลอด บางคนก็ไม่เข้าใจนะ ว่าทำไมไม่ซื้อน้ำมันให้หกล้อดั้ม เคยซื้อให้แล้วครับ ทีนี้ มันเกิดปัญหาอะไรไม่รู้ <laughs> เราก็ไม่อยากจะพูด ก็คือเอาตามนี้เลย มีหลายอย่าง เราก็ได้ทีมงานของดินด่วนครับ มาช่วยหนึ่งคันครับ แซมวิ่งก็ตัก ตอนนี้เราทำงานเป็นฉบับครอบครัวครับ แซมวิ่งก็เริ่มจะคล่องแล้วนะ ก็คือต้องหาคนฝีมือมาแหละ แต่ว่าตอนเนี้ยงานยังไม่เยอะก็เลยให้แซมวิ่งเขาตักหัดตักหัดทำไปก่อน ให้จานมิมแต่งขอบด้านข้างให้ แซมวิ่งก็เอาไส้ในครับ เพราะว่าเขาเริ่มคล่องละ เริ่มฝีมือเริ่มจะจ้าน <laughs> เดี๋ยวก็เก่งครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราใส่เยอะไหม 260 ครับ ติดเทอร์โบมา โอ้ ต้องใส่เพิ่มแล้วเนี่ย นิดเดียวเอง โอ้ ตีโค้งได้เลยอ่ะ แน่นอนมาก ลูกพี่ถอยมา อันนี้ทีมงานเราครับ ทีมงานเราฝั่งนู้นก็ทีมงานเรา <laughs> ทีมงานเราจะไม่มีรถแรงครับ แต่ก็แซงได้นะ ถ้าจอดขี้จอดเยี่ยว เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้างานครับ เดี๋ยวดูแซมวิ่งกันแป๊บหนึ่ง ต้องมาดูฝั่งนี้แล้วแหละ เขาขุดยังไงไม่รู้นะ อันนี้หน้าดินเก็บไว้ครับ เราเอาทั้งดินดาน แล้วก็หน้าดินครับ ตอนนี้เก็บดินดานก่อน โอ้ เก็บมาถึงนี้แล้วอะอันนี้หน้าดินก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับเดี๋ยวพาไปดูหน้างานครับ หน้างานเราก็ที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ดินตัวนี้ไม่ได้ซื้อ ไปคันนี้เลยครับ